สวัสดีครับ วันนี้มี MacBook มา 1 เครื่องจะสาธิตนะครับ ให้ดูว่าการลง OS เนี่ยลงได้วิธีไหนได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือผมจะใช้ตัวนี้ External ตัวนี้นะครับ ทีนี้หน้านี้จะเข้าได้ตอนไหนนะครับ ก็คือตอนเปิดเครื่องแล้วก็กด Option ค้างนะครับ ถึงจะเข้าหน้านี้นะครับ ถ้าเราใส่ Wi-Fi นะครับ แล้วกดตัวนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เป็น OS ตัวแรกเลยนะครับที่มันลงมานะครับ อย่างเครื่องนี้เป็น MacBook Pro ปี 2012 นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ USB เข้าไปนะครับ แล้วก็ดูว่าลูกบูตนะครับ จะได้ตัวไหนบ้างนะครับ พอเสียบเข้าไปเนี่ย ก็จะขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมจะลงแบบ Clean นะครับ ก็คือมันมี 2 ตัว มี 2 แบบนะ คือลงแบบกู้ข้อมูลนะครับ ก็คือ Restore เอาเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ install macOS High Sierra คือเป็นลงแบบ Clean นะครับ ผมจะลงแบบ Clean นะครับ ลงแบบ Clean ก็ได้ หรือจะลงแบบมีโปรแกรมก็ได้นะครับ ผมจะลงแบบนี้ 1 ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็กดลูกศรเข้าไปนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้มันจะบูตจากตัวนี้นะครับ บูตจากตัว external ภายนอกนะครับ จะเป็น USB ก็ได้นะครับ อย่างต่ำก็ 16 กิกนะครับ แต่ขอเป็นตัวที่มัน speed เยอะๆหน่อย สัก100เมกนะครับ 120 เมกประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก็จะนาน ตัวนี้เป็น MacBook Pro A1278 นะครับ ยังไม่ใช่ตัว Retina เป็นตัวธรรมดานะครับ แต่ลูกค้าไปอัปเกรด SSD มาแล้วนะครับ ก็จะเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์ธรรมดาหน่อยหนึ่ง โอเค ตอนนี้เข้าหน้านี้แล้วนะครับ ทีนี้ตัวต่อไปคือเราจะติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเลยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Disk Utility เนี่ยเราไม่ต้อง format อะไรนะครับ เพราะว่า format มาแล้วนะครับ ถ้าจะ format ก็เข้าไป Disk Utility นะครับ แล้วก็ไปเลือก hard disk ที่เราจะลง OS นะครับ ที่ผมจะใช้คือตัวนี้นะครับ แต่ format เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปิดหน้านี้ไปนะครับ ตอนนี้พอติดตั้ง OS นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ จะใช้ไม่ได้ จะเป็นอาการแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะปิด Wi-Fi ก่อน ปิด Wi-Fi เสร็จทีนี้เราจะไปหน้า Utility นะครับ แล้วก็แท็บ Terminal นะครับ จะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเซตวันที่ใหม่นะครับ ก็จะพิมพ์ว่า date นะครับ date จะเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ D D A T E ตัวนี้นะครับ แล้วก็เคาะหนึ่งที แล้วก็พิมพ์ตัวเลขนะครับ 09 ออกจาก terminal เสร็จแล้วก็มาติดตั้ง macOS นะครับ โอเค เข้าหน้านี้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็กดยอมรับไป แล้วก็เลือกฮาร์ดดิสก์ที่ต้องการนะครับ ผมจะใช้ลูกนี้ที่เป็น SSD นะครับ แล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนนะครับ ที่เหลือตอนมันวิ่งก็ใช้เวลาประมาณสัก 10-20 นาทีนะครับ ถึงจะลงเสร็จ จากนั้นเราก็ไป setup การตั้งค่าได้เลยนะครับ ก็พร้อมใช้งานครับ สวัสดีครับ